หลังจากภาพของน้องผีเสื้อภูเขาต้นนี้ได้รับความนิยมบนโซเชียลอย่างสูง เรียกได้ว่ามีคนเข้ามาสนใจหลายหมื่นคน ทางสวนก็เลยจัดทำเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวให้ทุกคนได้ชมกันอย่างชัดๆสำหรับการปลูกผีเสื้อภูเขาเป็นไม้ประดับ โดยลำต้นยืนชิดพิงกำแพงอยู่กับบานเกล็ดคู่นี้ ค่อนข้างสร้างความแปลกใหม่ให้กับทุกคนที่ได้เห็น และหากผมได้ทำการดึงหรือถอนเจ้าต้นนี้ในวันนั้น ก็คงจะไม่ได้เห็นภาพในวันนี้ ซึ่งผ่านเวลามาหลายเดือนก็จินตนาการเอาว่า ถ้าลำต้นกิ่งก้านสาขาเลื้อยขึ้นมา ก็จะทำการผูกมัดเข้ากับวงกบของกรอบบานเกล็ดแบบนี้ แล้วก็ทำการจัดรูปร่างให้อย่างสมบูรณ์ นี่ก็ถือว่าเป็นจินตนาการในสมัยที่ยังงอกขึ้นมาใหม่นะครับ แวบแรกที่ผมเห็นในช่วงที่เขางอกขึ้นมาใหม่ๆ ผมก็คิดว่าเจ้าต้นนี้มีการสู้ชีวิตอย่างหนักถึงได้เติบโตขึ้นมาได้ มันสะท้อนให้เห็นถึงการเอาตัวรอดของธรรมชาตินะครับ ฉะนั้นทุกคนอย่าท้อถอยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ดูต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นที่ให้กำลังใจสำหรับทุกคนนะครับ เมื่อเราสู้ชีวิตไปแล้วชีวิตอาจจะไม่ได้สู้กลับไปซะทุกคน ฉะนั้นอย่าไปพึ่งท้อถอยนะครับ นี่สังเกตใบเขามีลักษณะคล้ายกับผีเสื้อ เป็นแรงใจให้ทุกคนที่พยายามคิดนอกกรอบ พยายามทำสิ่งใหม่ๆด้วยความอดทน บางท่านเห็นกระแสบนโซเชียลแล้วก็เฮโลโลกันไป เราก็อย่าไปยึดติดอะไรมากนะครับ ถ้าตั้งใจทำสิ่งนั้นแล้วพัฒนาขึ้นมาใหม่ๆ เราก็จะเจอสิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลา กับเป็นใบผีเสื้อที่มีลายใบอาจจะน้อยนะครับ ถ้าเป็นลายที่ชัดๆกว่านี้จะเป็นอีกหนึ่งตัว ฉะนั้นธรรมชาติก็คัดสรรเจ้าตัวนี้มาแล้ว หากใครสนใจมีเมล็ดจำหน่ายนะครับบนโซเชียลตามร้านต่างๆของมิสเตอร์กินตามการ์เด้นทั้งสีส้มสีน้ำเงิน แล้วก็ทาง เฟซบุ๊ก วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ